สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพี่กุ้ง MG เอลิสสาขารังสิต วันนี้นะคะ พี่กุ้งก็จะพามาพบกับรถยนต์ MG EP Plus ตัวนี้นะคะ พี่กุ้งก็จะมาบอกว่ามันดียังไงเพราะพี่กุ้งเองอ่ะใช้อยู่ ปกติแล้วพี่กุ้งขับรถมาจากสุพรรณเติมน้ำมันวันละไม่ต่ำกว่า 500 สุพรรณรังสิตเฉพาะมา 500 บาท แต่พอมาใช้รถยนต์ MG EP พี่ใช้เงินวันละไม่ถึง100มันดียังไงล่ะ คิดง่ายๆเสียตังค์ต่างกันต้องกี่เปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะคะ จากเดิมชอบนอนหลับอยู่บ้านไม่ชอบไปเที่ยวไหน ทุกวันนี้ชีพจรลงเท้าเลยค่ะ ไม่ค่อยอยู่บ้านตลอนตลอนตลอนไปทั่ว ตอบโจทย์รถยนต์ไฟฟ้า MG EP ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ อยากทดลองขับหรืออยากลองขับ ทักมาหาพี่กุ้งได้เลย หรือติดต่อที่เบอร์โทร 086-5174449 จัดเต็ม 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 เซลล์กุ้งนะคะ บ๊ายบาย